สวัสดีครับ พบกันกับข้างทาง เจ็ดแปดแปด เนาะวันนี้ก็ได้ ของน่าใช้มาสองอย่างเนาะครับผมเนาะก็ เป็นตะกรุดเนาะเผื่อใครที่ไม่ชอบเป็นแบบสไตล์เป็นแบบหนังๆหรือภาพยนตร์เนาะ <laughs> เป็น เป็นแบบ พวกหนัง งอหนังงูอะไรเงี้ยเนาะพวก หนังอันนี้เนาะก็ แบบอันนี้ก็เป็นสไตล์โลหะ อันนี้น่าจะเป็นแผ่นเงินมั้งครับเนาะน้องก็ไม่แน่ใจเนาะ น่าจะเป็นแผ่นเงินแผ่น นาคแผ่นอะไรอย่างเงี้ยเนาะเพราะมันไม่ออกอันนี้เนาะ <laughs> เป็นสแตนเลสหรืออะไรเนี่ยเนาะน้องก็ไม่แน่ใจเนาะก็มีลูกอมเนาะครับผมอันนี้ก็ลูกอมในตำนานของหลวงพ่อเหมือนกันเนาะมวลสารที่ดีเนาะอันดับแรกน้องก็กราบขอบคุณพี่ๆทุกท่านเนาะที่ติดตามรับชมกดไลค์กดกระดิ่งให้น้องเนาะครับผมเนาะที่เป็นกำลังใจเนาะให้น้องได้สร้างคลิปใหม่เนาะครับผมเนาะ ให้น้องให้ที่ ได้สร้างคลิปใหม่เนาะก็ สำหรับ พี่ที่ สี่ร้อย กว่าคน สี่ร้อย กว่าท่านเนาะที่กดติดตามกดกระดิ่งให้น้องก็เทียบเท่ากับเป็นสปอนเซอร์น้องทุกคนทุกท่านเนาะไม่ว่าจะเป็นลูกค้าเก่าลูกค้าใหม่เนาะน้องน้องก็กราบขอบพระคุณเนาะครับผมเนาะ สำหรับบางคนก็สอบถามมาเนาะถ้าน้องมีความรู้อะไรน้องก็ตอบได้เนาะถ้าน้องไม่มีความรู้ก็ต้องขออภัยเนาะครับผมเนาะสำหรับเลข ส่งเนาะครับผมเนาะสำหรับลูกค้าใหม่ถ้ายังไม่ได้ถ้าอยากได้ก็ ทักมาอีกทีนึงเนาะเนาะเผื่อบางทีน้อง น้องจำไม่ได้ว่าของใครของใครอยู่ไลน์ไหนไลน์ไหนเนาะบางทีชื่อไลน์กับชื่ออันนี้มันไม่ตรงกันเนาะบางทีน้องก็จำไม่ได้เนาะเพราะลูกค้าทักมาเยอะเนาะครับผม ก็ทักมาเรื่อยๆเนาะครับผมบางบางท่านโทรมา น้องก็จำไม่ได้เนาะน้องก็กราบขออภัยเนาะเพราะว่า หลายๆคนเนาะที่โทรมาคุยโทรศัพท์แล้วก็เล่นไลน์เล่นเฟซไม่เก่งเนาะครับผมเนาะก็น้องก็กราบขออภัยเนาะครับผมเนาะแล้วก็สำหรับลูกค้าใหม่เนาะที่อยากติดต่อผมอยากซื้อขายกับผมก็ อันนี้สแกนไลน์ผมเนาะมันจะได้สะดวกจะได้เห็นพระเนาะครับผมเนาะถ้าใคร มีลูกมีหลานทำให้ได้ก็ทำดีกว่าเนาะผมก็ขอแนะนำเนาะเพื่อเผื่อมันจะได้เห็นถ้ามันจำเป็นจริงๆก็อยากบูชากับผมก็ ก็โทรมาคุยกันเนาะเบอร์นี้ครับผมเนาะเบอร์นี้หรือค้นหาในไลน์เบอร์นี้ก็ได้เนาะอันนี้เลขที่บัญชีน้องเนาะครับผมเนาะกด stop แล้วก็จดไว้ก็ได้เนาะครับผมสำหรับเลขที่บัญชีเนาะครับผมเนาะกด stop แล้วกดไว้ก็ได้เนาะ ก็มันจะได้อันนี้เนาะอันนี้ชื่อบัญชีเนาะอันนี้ชื่อบัญชี ชื่อ ถ้าไม่ใช่ชื่อนี้ก็อย่าเพิ่งโอนนะครับเนาะก็เช็คหมายเลขดีๆนะครับผมเนาะก็ถ้าสำหรับใครที่โทรมาเนาะครับผมเนาะอันนี้จะเป็นตะกรุดอันนี้ก็หายากครับผมเนาะ หายากก็พอดีลูกค้า อันนี้ก็ของใหม่นะครับ <laughs> ของใหม่ก็อันนี้ก็ดอกที่สามแล้วเนาะครับผมสำหรับที่น้องได้มาเนาะก็สองดอกแรกก็ไปแล้วเนาะ อันนี้ก็เป็นดอกที่สามเนาะอันนี้หลวงพ่ออาจารย์เองเนาะครับผมเนาะก็นี่ครับ ปีหกสี่เนาะก็ไม่ได้ก็เป็นตะกรุด ปลุกเสกพร้อมกับ ไอ้นาคาเจ็ดกษัตริย์เนาะ เนาะ พญานาคเจ็ดกษัตริย์เนาะครับผมเนาะ กุมภาหกสี่เนาะ ครับเพราะว่าน้องจำได้ว่าเดือนกุมภานี่ เป็นบวงสรวงครั้งแรกเนาะของเจ็ดกษัตริย์เนาะครับผมเนาะเป็นตะกรุดนะครับหลวงพ่ออาจารย์เองทุกดอกนะครับผมเนาะอาจารย์เองทุกดอก ทุกตะกรุดทุกดอกเนาะทุกเขาเรียกว่าทุกแผ่นเนาะครับผมจำนวนการสร้างนี่ไม่แน่ใจเนาะครับผมเนาะเรื่องการสร้างน้องก็ไม่แน่ใจน้องก็ไม่ได้หาข้อมูลก็รู้สึกว่าหายากเนาะบางคนก็ได้ไปถูกเลขถูกหวยเนาะ หวยอะไรเขาเรียกหวยออนไลน์หวยไอ หวยฮานอยเนาะหวยลาวหวยฮานอยเนาะก็ ก็เห็นเขาว่าว่ากันถูกเนาะ ถูกกันก็มีเนาะครับสำหรับสำหรับแม่ค้าก๋วยตรงก๋วยเตี๋ยวแม่ค้าออนไลน์ก็ไปพกค้าขายโอ้กล้องบ่โฟกัสเลย พก พกติดตัวเนาะครับผมโอ้เห็นชัดกว่าอีกเนาะ พกติดตัวเนาะค้าขายออนไลน์ นี่ครับสวยๆพกติดตัวพกค้าขายออนไลน์ ก็ขายดีเนาะครับผมเนาะบางคนมา ถามหายันวัดเนาะวัดก็ไม่ค่อยมีเนาะ อันนี้ก็เป็น พระผงจินดามณีเนาะหลวงพ่อรู้สึกจะสร้าง หลายปีแล้วครับเนาะข้อมูลน้องก็ไม่แน่ใจแต่ของหลวงพ่อแท้ๆครับผมเนาะฝังตะกรุดก็จะมีตะกรุดเงินน่าจะมีตะกรุดทองด้วยมั้งเนาะตะกรุดเงินตะกรุด อันนี้น่าน่าจะเป็นตะกรุดทองแดงเนาะครับผมเนาะตะกรุดทองแดงนี่ครับเนาะ ตะกรุดทองแดงเนาะมวลสารก็จะเป็นมวลสารลูกอมหลวงปู่ทิม วัด หลวงปู่ทิมเนาะก็น่าจะเป็นวัดละหารไร่เนาะครับผมเนาะที่โด่งดังเนาะ ก็ จะมี ผงขุนแผน เขาเรียกขุนแผนไอ้ไอ้ ผงพายกุมารเนาะผงขุนแผน ของหลวงพ่อที่ที่บางคนก็เคยเห็นคลิปเนาะที่กิ้งน้ำเนาะ อันนั้นก็ สุดยอดครับผมเนาะ สำหรับน้องไปเคยไปได้ฟังมาได้รับฟังมาเนาะครับผมเนาะ อันนี้ก็ อันนี้น้องก็ไปเช็คแล้วว่าของแท้เนาะนี่ครับนี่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 อันนี้มีเส้นเกษาด้วย สวยครับสวยสวยมวลสารโอ้ส่อง ยิ่งส่องยิ่งสวยครับผมเนาะ มันเลี่ยมตาเนาะถ้าปิดไฟก็ไม่เห็น <laughs> มันเลี่ยมเลี่ยมมันเลี่ยมเลี่ยมนี่ครับ สวยๆนี่ครับเนาะโอ้เห็นอันนี้ก็เห็นเป็นเม็ดเป็นเม็ดเป็นก้อนเลย สวยๆครับผมเนาะ ลูกอมหลวงปู่ทิม ไม่แน่ใจเรื่องวัดเนาะครับผมก็ น่าจะวัดละหารไร่เนาะครับผม นี่ครับมวลสารก็มีหลวงปู่หงก็มีไอ้ มวลสารที่หลวงพ่อได้มาก็ มีหลายๆอย่างเนาะครับผมเนาะ สำหรับ ขุนแผนนี่ตอนกิ้งหนามเนาะ ก็ท่านอาจารย์ที่ได้ทำได้นี่ ท่านก็เล่าให้ฟังเนาะว่าตอนกิ้งหนามนะก็ เขาบอกให้มันมีมวลสารเยอะหลายอย่างอยู่น้องก็จำไม่ได้เนาะ <laughs> อันนี้น้องก็ขอเอาไว้อันนี้เนาะอันนี้น้องก็ได้ราคามาแรงเนาะครับผมน้องบอกตรงๆเลยก้อนไม่ใหญ่ครับผมก้อนไม่ใหญ่เนาะครับผมเนาะก็เป็นสิ่งที่น้องอยากได้อีกอันนึงนะครับผมสวยนี่ประมาณหนึ่งนิ้วเนาะก้อนหนึ่ง ก็ รู้สึกว่าก็ อันนี้ผมก็เปิดพัน หนึ่งพันสามร้อยเนาะครับผมเนาะอันนี้แปดร้อยบาทนี่อันนี้แปดร้อยเนาะตะกรุดเนาะคือว่าโฟกัสเนาะ ตะกรุดนี่แปดร้อยเนาะอันนี้หนึ่งพันสามร้อยบาทนะครับเนาะอันนี้ก็จะลดไม่ได้แล้วเนาะเพราะว่ามันสูงแล้วก็ราคานี้หายากเนาะแล้วก็ ลูกอมจินดามณีนี่ไม่ค่อยมีใครปล่อยเนาะครับผมเนาะน้องก็กะเก็บเหมือนกันเนาะอยากเปิดพันห้าแล้วราคาหวงๆไปเลยเนาะ <laughs> หรือจะให้พันห้าวะ พันห้าเนาะวัดใจเนาะ <laughs> ไม่มีให้ต่อเนาะถ้าใครจะเอาเนาะใครเอาไปใช้นี่ น้องกะว่าเก็บนะครับเนี่ยสวยๆครับผมฝังตะกรุดเนาะ สวยงามเลิศหรูอลังการเลยครับ มวลสารแน่นๆนะครับเนาะ นี่ครับมียันเกษาครบสูตรครับผม น่าใช้อีกอันนึงนะครับผมเนาะซึ่งท่านอาจารย์ที่ได้ทำช่วงยุคแรกๆเนาะที่เป็นคนทำคนสร้างท่านได้แนะนำบอกมาเนาะว่าน่าใช้น่าเก็บตัวเนี้ย ก็แรงพอสมควรนะครับผมเนาะ ก็ถ้าใคร ถือศีล ถ้าใครไอ้สวดมนต์บ่อยๆเนาะ ก็จะได้พุทธคุณได้ใช้พุทธคุณไวเนาะตอบสนองเขาเรียกว่าได้ตอบสนองได้ไวเนาะครับผมเนาะ คือ พอได้ไวรับเหมือนกันอันนี้ครับผมเนาะ ได้แบบไวๆเลยปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเลยเนาะครับผมเนาะถ้าถือศีล ถือศีลกินเจ <laughs> กินเจน่าจะไม่เกี่ยวเนาะแต่กินก็ดีครับผมกินเจเนาะครับผมถือศีลกินเจสวดมนต์ไหว้พระสวดมนต์นะครับผมเนาะ ก็เขาว่าจะดีเนาะครับใช้ดีเนาะสำหรับ ลูกอมจินดามณีเนาะครับผมเนาะ อันนี้น้องก็พูดถึงก็น่าอันโอ้เป็นยันโอ้เป็นยันตัวนี้นึกว่าจะเป็นเขาปั้นมาอันนี้เป็นยันนะครับฝั่งข้างหน้าเป็นยันยันนี่ครับยันธงหลวงพ่อน่าจะเขียนเนาะ ท่านท่านน่าจะเขียนไว้นี่ครับนี่ครับปั้นเสร็จ นี่ครับเนาะอ๋อว่าอยู่ทำไมอาจารย์มองแวบเดียวว่าเป็นแท้เนาะ อ๋อ เพราะว่าเขาเป็นคนสร้างเองกับมือ <laughs> เขาเป็นคนช่วยหลวงพ่อเนาะเป็นลูกมือหลวงพ่อทั้งปั้นทั้งอันนี้เนาะหลวงพ่อเป็นคนจานเนาะครับผมเนาะผสมมวลสารเนาะ ถ้าใครสนใจก็ทักมาครับสำหรับตะกรุดนี้ก็ หายากเหมือนกันนะครับผมสำหรับตะกรุดนี่ราคาหลักร้อยทุกครั้งเขา ราคา ตะกรุดนี่จะไปไวมากนะครับน้องสำหรับราคาตะกรุดเนาะ สำหรับราคาตะกรุดที่ ที่ ซื้อขายกันในกลุ่มนะครับผมเนาะไม่ว่าจะเป็นตะกรุดอะไรไปบุ๊บบับบุ๊บบับแป๊บเดียวเนาะราคา สามสี่ พันก็มีเนาะออกแค่ สามสี่ เดือนเนาะ เนาะมันจะ เป็นประสบการณ์ล้วนๆเนาะยิ่งมีประสบการณ์ราคาก็ยิ่งขึ้นเนาะยิ่งมีคนตามหาราคาก็ยิ่งแพงเนาะครับผมเนาะทุกสิ่งทุกอย่างเนาะในวงการนี้ <laughs> เนาะสำหรับใครสนใจทักมาได้นะครับผมเนาะทักมาคุยทักมาอะไรสนใจเนาะสำหรับของบางอย่างน้องก็มีนะครับผมตกค้างก็มีเนาะครับผมเนาะก็เดี๋ยวน้องจะเอาลงคลิปเรื่อยๆเนาะครับผมเนาะแต่ช่วงนี้ น้องก็อาจจะเงียบๆหน่อยเนาะเพราะว่า น้องไปช่วยงานที่วัดเนาะ น้องไปช่วยงานที่วัดก็ กางตกกางเต็นท์ก็ไปทำโน่นทำนี่เนาะก็บางวันก็มีงานเยอะบางวันก็ไม่มีงานเยอะเนาะ ถ้าใครสนใจก็ลองติดต่อทักมาคุยกันก่อนเนาะครับผมเนาะเรื่องการส่งอาจจะช้าหน่อยนึงก็มีเนาะสำหรับช่วงนี้หลังวันที่สิบสี่ไปก็จะเป็นปกติเหมือนเดิมเนาะสำหรับ ช่วงนี้เนาะก็สิบสามมีนาหกห้าเนาะเป็นวันเป็นวัน เท หล่อพระ ของหลวงพ่อไฉนเนาะพระประธานในโบสถ์เนาะครับผมเนาะทำพิธีใหญ่หลายเกจิอาจารย์เนาะจะมา ร่วมปลุกเสกเนาะก็ตามที่จริงก็จะมี หลวงปู่ศิลามาด้วยเนาะร่วมด้วยเนาะก็ยี่กงเมืองไทยเนาะฉายาท่านเนาะสำหรับต่างประเทศเขาจะเรียกว่าอย่างนี้เนาะก็ตอนนี้ท่าน เขาเรียกว่าอะไรท่านมีอาการ ท่านได้ผ่าตัดเกี่ยวกับทางเส้นเลือดเนาะ ก็น้องก็ไม่มีข้อมูล <laughs> มากเท่าไหร่เนาะก็ก็หมอก็ไม่อยากให้ ออกมาสู่โลกภายนอกเพราะว่าต้อง หลวงปู่ต้องรักษาตัวต้องเขาเรียกว่าอะไร เขาเรียกว่าต้อง ไม่ให้หลวงปู่อันนี้ เยอะเนาะก็ต้องไม่ให้พบปะแล้วปลุกเสกเนาะต้องพักผ่อนหลวงปู่ต้องพักผ่อนเนาะแล้วก็อยู่ห้องปลอดเชื้อเนาะครับผมเนาะก็อยู่ห้องปลอดเชื้อเพราะว่าต้องรักษาแผลเนาะก็ท่านก็อายุเยอะนะครับผมเนาะก็เจ็ดสิบกว่าปีก็คนเฒ่าคนแก่บ้านเราก็ยังหายยากหายลำบากเนาะเวลาผ่าตัดเวลาเจาะนู่นเจาะนี่เนาะครับผมท่านก็ต้องใช้เวลาพักผ่อนพักฟื้นเนาะ ก็ขอให้ท่านสุขภาพแข็งแรงเนาะเป็นบารมีร่มโพล่มไทรให้ลูกให้หลานเนาะทุกท่านทุกท่านเนาะ <laughs> สำหรับ หลวงปู่ศิลาเนาะครับผมก็เกจิอาจารย์ทุกท่านเนาะครับก็หลวงพ่อไฉนด้วยเนาะครับผมหลวงพ่อไฉนท่านก็ ร่างกายสุขภาพท่านก็ อันนี้ก็ตามภาษาคนอายุเยอะนะครับผมเนาะก็เป็นไปตามวัยเนาะครับผมเนาะก็ท่านก็ยังแข็งแรงดีอยู่เหมือนกันเนาะครับผมเนาะแต่ของหลวงปู่ศิลาท่านก็อันนี้อยู่เนาะท่านก็ต้องไปอันนี้กับหมอหมอก็ต้องห้ามงดไปก่อนเนาะก็จะมีหลายเกจิอาจารย์ก็มีอาจารย์สุริยันอาจารย์โมกอาจารย์เต๋าเนาะอาจารย์อะไรน้องก็จำไม่ได้เนาะก็สายหลวงปู่หงก็มาเนาะครับผมเนาะศิษย์ก้นกุฏิหลวงปู่หงเนาะก็ถ้าใครอยากมาร่วมงานก็ร่วมมามาร่วมงานได้เนาะครับผมสิบสามมีนาหกสามเอ้ยหกหกห้า สิบสามมีนาหกห้าเนาะสำหรับถ้าใครอยากมาร่วมงานเนาะครับผมเนาะถ้าใครย้อนมาดูคลิปก็ต้องกราบขออภัยเนาะครับผมเนาะก็มาสักจุกสักยันที่วัดก็ได้นะครับผมมากราบไหว้พระก็ได้เนาะครับผมเนาะสำหรับใครอยากจะมาที่วัดนะครับผมเนาะสำหรับสุดท้ายนี้ก็ต้องกราบขอบคุณพี่ๆทุกท่านเนาะที่รับชมรับฟังผมเนาะครับผมกราบขอบพระคุณครับ